สวัสดีค่ะ Mama Pazap มาแล้วค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุทุกคนนะคะ วันนี้แม่วุ้นจะพามากินผลไม้ค่ะ ผลไม้แซ่บๆจัดมินสวัสดีค่ะ <laughs> จัดมินอยากมาไลฟ์สดด้วย มาค่ะพี่น้องคะ มีองุ่นไซมัสนะคะ มีสาลี่ทอง แล้วก็มีลูกพลับ ลูกพลับเกาหลีหรือยาลูกพลับญี่ปุ่นก็บ่รู้นะจำบ่ได้ซื้อมาเมื่อวานลืม
ป้ามา อันนี้ตัวใหญ่
พริกหยวกเหลืองค่ะ อันนี้แรดิช
ไม่ตัวใหญ่อันนี้ตัว
อันนี้พริกหยวกแดงค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่
สาลี่ค่ะ สาลี่สีทองค่ะ ค่ะ
อันนี้ตัวใหญ่
<laughs> มาค่ะ มากินกันเลยค่ะทีนี้
มัน
ลององุ่นไซมัส แซ่บค่ะ ไม่มีเม็ด องุ่นไซมัสไม่มีเม็ดนะคะ หวาน หวานอร่อยค่ะ
ไม่อร่อยอ่ะ ต้องกิน
อร่อยมากๆค่ะ
ต้องมีแต่กินทำไมไม่ยังมีแต่กินทำไม
ค่ะ น่ากินมากๆเลยค่ะทุกคนหวาน หวานฉ่ำ หวานฉ่ำอร่อยไม่มีเม็ด
หมาตามไม่ตัดกินดูสิ
อร่อยค่ะ อร่อยไหมคะ นี่ของยัดมินค่ะ นี่ก็อร่อยนะคะ แรดิช ปอกเปลือกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ ขอกัดเลยนะ หวานฉ่ำเหมือนกันค่ะ รสชาติเป็นไง รสชาติหวาน ใช่ไหมคะ ลูกพลับ
เราไปกินดีกว่า
ไม่กิน เอาเลยค่ะ สาลี่ค่ะ ปอกเรียบร้อยแล้ว
มันจะไม่ได้
ไม่เนี่ยค่ะ อับ <laughs> แล้วมันกินองุ่นไซมัสดีกว่าค่ะ
แม่จับได้ไหม
กินได้ทั้งเปลือกเลยค่ะ
ดูโลกเหรอ
อร่อยค่ะ
มันเป็นสีเขียวทำไม
จัสมินอยากมานั่งกับแม่ น้องเจฟานอนนะคะ แซ่บค่ะทุกคนค่ะ แช่เย็นๆนะคะ แล้วก็มากิน หมดแล้วค่ะลูกผัก ผลไม้
มัด ทำได้ใหญ่เลย <laughs> จะไปอยากดูนะไปใหญ่ใหญ่
อร่อยค่ะ ให้ลูก
เอามากินดูสิ เอามาเป็นไหม ดูเหม็น
ไม่เผ็ดค่ะ
มันเผ็ดทำไมมามาไปกินมันได้อร่อยไหม
อร่อยค่ะ มาม่าจะผัดให้กินนะคะเดี๋ยวมาม่าผัดให้กิน
ดูสิ
กินองุ่นก่อนนะคะ
ดูพี่จะมันจะกินได้ดูนะ อร่อย เอาทำเร็ว
อร่อยค่ะ
เอาตัวนี้เหรอเอาตัวนี้เหรอวางไว้
ค่ะพี่เจมินกินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยนะแม่
สาลี่ค่ะ สาลี่สีทอง ไม่ขอหั่นนะคะขอแค่นเลยค่ะ จะมีอยากแห้งไหม ขอกัดเลยค่ะ
หนูไม่ชอบตัวใหญ่หนูชอบตัวเล็ก ใช่ ตัวจิตตำรวจ
ชิมไหมคะสาลี่สีทองอร่อยมากๆค่ะ <laughs> ปิดปากด้วยค่ะเวลาไอ มาลืมกินไอ้นี่ หวานฉ่ำค่ะ แซ่บค่ะ บัวหิมะค่ะ
บัวหิมะทำไม
ชิมไหมคะ <laughs> มาค่ะ
อะไร
หวานค่ะ
เอาไปเจ๊ บัวหิมะหนึ่ง
อุ๊บ
เอ็นอินเหรอ
แรดิชค่ะ
แต่ที่มันมีสีดำกับ มีไหม มากินดูสิ
พอแล้วค่ะ ต้องกินกับส้มตำ กินกับลาบถึงจะอร่อยมาก
ส้มตำอยู่ไหนอะ
ส้มตำเดี๋ยววันหลังค่อยกินค่ะ
จะไม่ได้มันที่ตองแล้ว
อ่ะพี่ยามินกินองุ่นไซมัส
บัวเนี่ย
ใส่บัวหิมะค่ะ อาบ <laughs> แซ่บจ้ะค่ะ เอาไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ไม่
อิ่มยังคะ <laughs>
มาม่าจิบัวหิมะตัวนี้
มาม่าให้หมากินบัวหิมะ กินบัวหิมะ บัวไซมัส ตามคำขอ <laughs> เหมือนกระต่ายกินเลย <laughs> ไม่ละมุนแซ่บค่ะ ครึ่งกิโล <laughs> กินแป๊บเดียว จะหมดแล้วค่ะ บ่ต้องกินข้าวแลงเลยค่ะทุกคนค่ะ อร่อยค่ะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่สละเวลาเข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่วุ้นด้วยนะคะ Mama Pazap ลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ